สาวสุดช้ำมาหาแฟนครั้งแรกเจอกิ๊กนอนในห้องช็อกซ้ำรู้ความจริงอีกเรื่องจากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปสุดเศร้าเนื่องจากจับได้ว่าแฟนหนุ่มซึ่งเป็นทหารเกณฑ์พาผู้หญิงมานอนในห้องเมื่อรู้ความจริงถึงกับช็อกเพราะทั้งคู่เป็นแฟนกันนานแล้วล่าสุดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ข่าวสดออนไลน์ได้คุยกับนางสาวป่านนามสมมุติอายุ 21 ปีซึ่งเป็นผู้โพสต์คลิปดังกล่าวเปิดเผยว่าตนเป็นคนกัมพูชามาเรียนที่ไทยตั้งแต่เด็กพอเรียนจบก็กลับกัมพูชาได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งใน Facebook เป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่จังหวัดพิจิตรและตกลงคบหากันเป็นแฟนตลอด 2 เดือนที่ผ่านมายังไม่เคยเจอกันได้แต่วิดีโอคอลแต่ช่วงหลังแฟนเปลี่ยนไปพอโทรไปก็ไม่รับอ้างว่าติดงานตลอดหรือบางครั้งโทรไปแล้วติดสายไม่ยอมบอกว่าคุยกับใครจนทะเลาะกันแรงขึ้นนางสาวป่านกล่าวต่อว่าก่อนถึงวันที่ตนจะเดินทางมาไทยแฟนบอกว่าจะได้ลากลับบ้านแล้วอยู่ดีๆลบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตนออกจากเฟซบุ๊กส่วนตัวตนไม่สามารถติดต่อได้เลยทักไปบอกว่าจะได้เจอกันอยู่แล้วที่บอกว่าจะพาไปกินหมูกระทะคงจะไม่ได้กินแล้วขอบคุณ2 เดือนที่ผ่านมาแต่แฟนมาตอบตอนดึกอ้างว่าเพิ่งถึงบ้านพร้อมทั้งขอโทษขอให้เริ่มต้นกันใหม่ตนเลยใจอ่อนไม่เลิกนางสาวป่านกล่าวอีกว่าตนเดินทางมาถึงไทยเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2566 แต่แฟนก็ยังไม่มาหาบอกว่าค่อยมาเจอกันทีเดียวและยังห้ามไม่ให้เข้ามาหาที่ค่ายทหารพอถึงวันนัดวันที่ 28 มกราคม 2566 จะเป็นวันที่ตนได้เจอแฟนครั้งแรกแต่ตอนเช้าอยู่ดีๆแฟนบอกทุกอย่างติดต่อไม่ได้นางสาวป่านกล่าวว่าตนเลยขับรถจักรยานยนต์ไปหาที่บ้านเจอน้าของแฟนบอกว่าเมื่อคืนเห็นหลานพาแฟนมายิ่งทำให้ตนรู้สึกช็อกจึงขออนุญาตน้าเข้าไปในบ้านพอเดินไปที่หน้าห้องของแฟนเปิดประตูเข้าไปเห็นผู้หญิงเดินออกมาบอกว่าเป็นแฟนคุยกันมานานแล้วแต่ไม่ได้บอกระยะเวลานางสาวป่านกล่าวด้วยว่าหลังจากนั้นแฟนขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านเห็นตนอยู่หน้าห้องก็ตกใจรีบบอกให้ผู้หญิงอีกคนนึงเข้าไปในห้องตนเลยรีบเดินออกมาแต่แฟนก็วิ่งตามมากอดบอกว่าขอโทษตนเลยขอจบทุกอย่างพอกลับมาถึงบ้านเลยโพสต์คลิปลงใน TikTok จนกลายเป็นไวรัลแฟนทักมาขอให้ลบถ้าไม่ลบจะแจ้งความข้อหาบุกรุกซึ่งตนยืนยันว่าไม่ได้บุกรุกเพราะก่อนที่มาก็ได้ขออนุญาตน้าแล้วนางสาวป่านกล่าวต่อว่าพอผู้หญิงทักมาถามว่าจะกลับมาคบกันอีกหรือไม่ตนจึงยืนยันว่าไม่กลับไปแล้วยกให้ไปเลยหลังจากนั้นถึงรู้ความจริงว่าผู้หญิงคนนี้ก็มีแฟนอยู่แล้วซึ่งแฟนของผู้หญิงคนนี้เป็นคนทักมาบอกตนแต่ไม่รู้ว่าแฟนทหารเกณฑ์รู้เรื่องนี้หรือไม่อยากบอกว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอีกไม่คิดว่ามาเจอหน้าแฟนครั้งแรกจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ